สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะพาทุกท่านมาดูสะเดาทะวายดกพิเศษที่ปลูกในภาชนะนะคะ ที่เห็นเป็นการปลูกในตะเข่งนะคะ ทุกคน ทำไมต้องพามาดูสะเดาไม่มีอะไรแปลกพิสดารใช่ไหม มีค่ะ ไม่งั้นเจี๊ยบไม่พาทุกท่านมาดูหรอกนะคะ ความแปลกของสะเดาทวายดกพิเศษก็คือ ถ้าใครติดตามเราจะรู้เลยว่าเป็นสะเดาที่มีดอกให้เก็บกินได้ทั้งปีนะคะ และแน่นอนวันนี้ที่จะพามาดูก็คือ สะเดาทวายดกพิเศษที่กำลังจะกำลังออกดอกอยู่ณวันนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ นี่นะคะ นี่คือดอกเขานะคะ นี่ ขนาดของดอกนะคะ จะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเจ้าของนะคะ อ่า นะคะ ว่าให้ธาตุอาหารเต็มที่หรือเปล่านะคะ ปลูกแบบไหนยังไง อันนี้ที่เห็นดอกเล็กเพราะว่าต้นเขายังเล็ก แล้วก็อีกอย่างเนี่ย เราไม่ได้เน้นเก็บดอกนะคะนี้ เราเน้นไว้สำหรับทำ กิ่งนะคะ เห็นไหมไกลๆนู่นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม จะเป็น อ่า ตุ้มตอน เขาเรียกอะไร อ่า อ่า ต้นตอค่ะ ต้นตอที่เอามาทาบเพื่อทำกิ่งพันธุ์ขายนะคะ ทุกคน นะคะ นี่ก็จะพามาให้ดูว่า สามารถมีดอกได้ทั้งปีจริงๆนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของการปลูกในภาชนะทั้งหมดเลยนะคะ นี่ นะคะ อ่า ที่เห็นแวบๆนะคะ เป็นไม้พระเอกอีกตัวหนึ่งก็คือฟิกนะคะ ฟิกหรือ อ่า ตามภาษาบ้านๆเราก็คือมะเดื่อนั่นเองนะคะ แต่เป็นมะเดื่อนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ทุกคน มีประโยชน์ มากล้นเลยนะคะ กินเพื่อสุขภาพนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นต้นที่ปลูกในภาชนะทั้งหมดนะคะ นี่ ที่เห็นเป็นตุ้มดำๆนี้ก็คือ อย่างที่บอกค่ะ เป็นการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการทาบกิ่งนะคะ เห็นไหม อ่ะ มีดอกนะคะ ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ มีแทบทุกต้นนะ เห็นไหม เนี่ย ดอกเขานะคะ ดอกสะเดาทวายดกพิเศษนะคะ ที่สามารถให้ดอกได้ทั้งปีจริงๆนะคะ คนที่ อ่า ซี เอฟ จากเราไปแล้วจะรู้ดีเลยว่า ตรงปกนะคะ ตรงปกนะคะ เราไม่ได้มั่วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปถ่ายสะเดาที่มันออกดอกในฤดูเอามาบอกว่าออกดอกนอกฤดูนะคะ ไม่ใช่ เขาออกแบบนี้จริงๆนะคะ อ่ะ สะเดาทะวายดกพิเศษมีดอกให้เก็บกินทั้งปีนะคะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ ทุกคน เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินสะเดาหรือว่าจะเอาไว้ขายก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถเก็บดอกขายได้ทั้งปีเลยนะคะ ค่ะ